ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้นะครับมีโอกาสมาเดินดูข้าวโพดนะครับที่เพาะไว้นะครับ ตอนนี้ก็ ต้นกล้าก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ ในส่วนที่ เพาะก่อนนะครับ อันนี้ก็อายุ ประมาณ เกือบสิบวันแล้วนะครับนะชุดนี้นะครับ ย่างเข้าสิบวันแล้วนะครับ ก็มีทั้งข้าวโพดแล้วก็พวกพริกแล้วก็มะเขือเทศราชินีนะครับส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะก็ยัง เหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้จอกหมัก นะครับเนี่ยนะใช้จอกหมัก นะครับ แต่ว่าจอกหมักก็คือต้องมาเนี่ยมาร่อนละเอียดก่อนเพราะว่าเราหมักเองนะครับเนาะโดยใช้ พวกเศษจอกหรือเศษวัชพืชนะครับ ผักตบชวาจอกแหนนะครับ มาหมักแล้วก็ เอาดินนะครับ ผสมด้วยแล้วก็มี ปุ๋ยคอกนะครับใส่นะครับเนาะ อัตราส่วนก็ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเนาะนะครับ ถ้าใคร ที่มีจอกหมักน้อยถ้าเกิดใครมีจอกหมักมากอาจจะใช้ จอกสักสองส่วนหรือสามส่วนก็ได้นะครับ ต่อดินหนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนก็หมักไว้อยู่ประมาณ สองเดือนถึงสามเดือนก็แล้วแต่นะครับจนมันย่อยแล้วก็เราก็ เอามาเป็นวัสดุเพาะกล้าได้นะครับเนี่ย หลังจากเพาะเสร็จนะครับ อันนี้ใช้ถาดนะครับ ถาดเพาะกล้า สองร้อยหลุมนะครับถาดเพาะสองร้อยหลุมได้ใช้อะไร
ผู้ดิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ยใช้ถาดเพาะกี่หลุมพอดี
สองร้อย
สองร้อยหลุมนะครับอันนี้เมล็ดข้าวโพดพันธุ์อะไรพอดีที่ปลูก
พันสวีทจัมโบ้
จัมโบ้สวีท F1 นะครับเนี่ย เนี่ยก็เม็ดประมาณนี้นะครับ
อ้อสับสน
เนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่เราหยอดเมล็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะคลุมไว้อยู่ประมาณสองวันนะครับ หลังจากสองวันปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มแตก
เป็นอย่างนี้
แล้วก็เอาออกมานะครับเนี่ยออกมา เนี่ยออกมามันก็อันนี้หลังจากที่เราออกมารดน้ำนะครับ ประมาณ เข้าวันที่สองนะครับเนี่ยต้นเขาจะเริ่มสูงขึ้นนะอันนี้คืออายุหลังจากที่เราออกจาก การอบนะครับอยู่ประมาณ สองวันนะครับ ส่วนต้นนี้ก็อายุประมาณ ห้าวันเนาะนะครับเนี่ยชุดนี้แล้วก็ชุดโตนี้ก็ประมาณสิบวันนะครับเนาะก็ ย้ายปลูกก็อายุไม่เกินสองสัปดาห์นะครับเนาะประมาณอายุประมาณสิบถึงสิบสี่วันไม่เกินนี้นะครับเนี่ยอายุประมาณสิบวันเนี่ยตัวนี้ก็ ย้ายเพาะกล้าย้ายลงปลูกได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังเตรียมดินไม่พร้อมเนาะ นะครับเนี่ยก็ต้องย้ายนะครับคราวนี้มาดูอัตราการงอกนะครับ อัตราการงอกนี้ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับเนาะเมล็ดพันธุ์ด้วยสองคือวัสดุเพาะกล้าถ้าเมล็ดพันธุ์ดีนะครับ วัสดุเพาะกล้าดีอัตราการงอกก็จะก็จะค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็ เฉลี่ยแล้วอัตราการงอกก็อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นะครับเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นชุดแรกนะครับเนาะ อันนี้เป็นข้าวโพดหวานพันธุ์จัมโบ้สวีท F1 เนี่ยอายุการเก็บผลผลิตตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึงเก็บก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าวันถึงแปดสิบวันก็ไม่เกินนี้นะครับเนาะประมาณเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบวัน นะครับเนาะ อันนี้ผมจะใช้วิธีการเพาะต้นกล้าก่อนค่อยย้ายลงแปลงปลูกนะครับเนาะไม่ได้หยอดเมล็ดลงแปลงเลยเพราะว่าถ้าเราหยอดเมล็ดลงแปลงเนี่ยปัญหา จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราหยอดเมล็ดลงเลยนะครับถึงแม้ เมล็ดข้าวโพดเนี่ยจะคลุกพวกยามาเนาะเห็นไหมจะเห็นเป็นสีออกแดงๆนะ แต่มันก็ยังมีพวกหนอนดินนะครับหรือ แมลงนะครับคอยกัดกินเมล็ดหรือบางทีมันงอกขึ้นมานะฮะเนี่ยงอกประมาณเนี้ยก็เจอตั๊กแตนหรือพวกจีล่อหรือแมงซอนอะไรพวกนี้กัดนะครับทำให้ มันก็เสียหายมันก็เสียหลุมเนาะ นะครับถ้าเราจะไปแซมมันก็เป็นคนละรุ่นนะครับเพราะว่า อัตราการงอกเนี่ยหลังจากที่เราหยอดเมล็ดในแปลงไปก็ใช้เวลาประมาณ สี่วันถึงห้าวันนะครับแล้วแต่ความชื้นของดินเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดเราเพาะแบบนี้เนี่ยเราก็โอบไว้อยู่สองวันนะครับวันที่สามมันเราก็เอาออกมานะครับเนี่ยมันก็เริ่มแตกแล้วก็มารดน้ำปกติ นะครับมันก็งอกคราวนี้เวลาเราปลูกเราก็เลือกเฉพาะต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงเท่านั้นนะครับ ไป ลงแปลงปลูกนะครับเราจะได้ต้นข้าวโพดที่มันสมบูรณ์นะครับเวลามันโตขึ้นมามันก็เป็นต้นที่สม่ำเสมอนะครับเนาะอัตราการเสียหายนี้จะน้อยมากอัตราการเสียหลุมหรือต้นข้าวโพดตายนี้จะค่อนข้างน้อยเพราะเราเลือกต้นพันธุ์ที่มันสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเรา ไปหยอดเมล็ดเลยเนี่ยบางเมล็ดอาจจะไม่งอกหรือบางเมล็ดมันมันมันไม่สมบูรณ์เนาะมันก็ไม่งอกหรืองอกมาต้นก็ไม่สมบูรณ์เนาะอย่างเช่นผมไม่ดูพวกนี้ถ้าต้นมันสมบูรณ์นี่เราเลือกไปปลูกได้เลยแต่มันก็มีบางต้นที่มันเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมที่มันงอกขึ้นมาแล้วมันงอแบบนี้นะฮะคือต้นไม่สมบูรณ์เนาะเราก็ ไม่ไม่ย้ายลงแปลงปลูกแต่ถ้าเกิดเราหยอดเมล็ดเนี่ยมันเวลามันขึ้นมามันก็ ถ้ามันไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ไม่เติบโตเนี่ยมันก็จะเสียเสียหายเสียหลุมคราวนี้ ส่วนระยะการปลูกเนาะนะครับอันนี้ก็ผมปลูกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะครับระยะห่างในการปลูกแต่ว่าส่วนระยะแถวแต่ละแถวก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนถึงหนึ่งเมตรเนาะเฉลี่ยก็หนึ่งเมตร นะครับเนาะก็ใช้รถไถเดินตามในการ ไถแปลงยกล่องนะครับก็มีคลิปให้ดูเนาะนะครับเดี๋ยววันไหนปลูกเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะครับปลูกแบบเปิดน้ำเข้าร่องนะครับใช้ระบบน้ำโซลาร์เซลล์เปิดน้ำเข้าร่องแล้วก็ปลูกแบบใช้วิธีปักดำเนาะนะครับเนี่ยเราก็ถอด เนี่ยถอดต้นกล้าจาก จากถาดเพาะแล้วก็ไปปักดำนะครับเนาะให้มันเป็นแถวปักดำลงในร่องนะครับไม่ได้ปักดำในคูเนาะ นะครับเนี่ยอันนี้คือต้นกล้านะครับ ก็คาดว่าอีกประมาณ สองสามวันก็จะเริ่มปลูกได้แล้วนะครับเนี่ยก็จะเตรียมแปลงอะไรให้เสร็จแล้วก็ เพาะไปเรื่อยๆเพราะว่าอันนี้ปลูกเองขายเองนะครับขายที่หน้าสวนเพราะนั้นในการเพาะปลูกก็จะปลูกปลูกเป็นรุ่นๆเฉลี่ยก็ประมาณ สี่ถึงห้า วันเพาะหนึ่งรุ่นนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วประมาณสามรุ่นนะครับแต่ละรุ่นก็ เฉลี่ยก็อยู่ที่สิบห้าถาด นะครับถาดละสองร้อยต้นนะเนี่ยก็ได้แล้วประมาณสามรุ่นนะครับเนาะ คราวนี้ก็มารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่เนาะนะครับเนี่ยแล้วก็ใช้ จอกหมักนะครับเนี่ย นะวิธีการก็คือ โรยจอกหมักนะครับเนี่ยลงตรงถาดเพาะกล้าก่อน
แล้วก็ถัดเพาะกล้านะคะ
นะครับให้ให้เต็มเลยเนาะนะครับเนี่ย เราไม่ต้องไปกดลงนะครับเนาะเอาให้ให้มันเต็มพอดีอ่าเต็มแต่ละช่อง นะครับหลังจากนั้นการที่ทำให้มันเป็นหลุมลงแล้วก็ใช้ถาดเพาะอีกตัวหนึ่งนะครับมามาวางกดลงแบบนี้ มันก็จะ หลังจาก ยกขึ้นก็จะเป็นหลุมแบบนี้ ความลึกของหลุมก็จะค่อนข้างจะพอดีเนาะแล้วก็หยอดเมล็ด ข้าวโพดลงไปเนาะนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองเซนนะครับนะก็เฉลี่ยประมาณนี้นะครับหลังจากเรา หยอดเมล็ดข้าวโพดเสร็จแล้วก็ค่อยโรยนะครับเนี่ย ก็โรยจอกหมักหรือวัสดุเพาะกล้าเราเนี่ยนะมา อ่า มาโรยทับแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็หลังจากเราโรยโรยโรยทับเสร็จแล้วก็เอา ถาดเพาะกล้ามาวางมาวางทับแล้วก็โรยไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทับกันอยู่ที่ประมาณ สี่ห้า ชั้นแล้วก็ค่อยหาพวกพลาสติกแบบนี้คลุมหรือกระสอบเนาะนะฮะพวกกระสอบอะไรมาคลุมไว้ประมาณสองวัน หลังจากเราหยอดเสร็จแบบนี้นะฮะเราต้องรดน้ำก่อนนะฮะรดน้ำให้ชุ่มเลย นะครับรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ค่อยคลุมไว้ นะครับเนาะคลุมไว้สองวันเนี่ยในระหว่างที่คลุมสองวันนี้ก็คือไม่ต้องไม่ต้องรดน้ำ นะครับไม่ต้องรดน้ำแล้วก็ครบสองวันปุ๊บนะครับวันที่สามแล้วก็เอาออกมานะครับตอนเช้านะครับเอาออกมาก็รดน้ำปกติเลยเช้าเย็นนะครับรดน้ำเช้าเย็น นะครับเนี่ยก็หยอดแบบนี้ไปเรื่อยๆทีนี้ก็จะเน้นข้าวโพดหวานอย่างเดียวนะครับจัมโบ้สวีท F1 เพราะฝักค่อนข้างใหญ่นะครับฝักหนึ่งก็ประมาณกี่ขีดผลิต
ประมาณหกขีด
อ่าหกขีดนะครับเฉลี่ยก็คือสองฝักต่อหนึ่งกิโล นะครับอันนี้หยอดเมล็ดละ หลุมหลุมละหนึ่งเมล็ด นะครับเนี่ย ก็จะหยอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จนเต็ม นะครับ ก็หลุมนี้ก็ถาดนี้ก็สองร้อยหลุมก็ถือว่าโอเคใช้ได้เพราะว่า ระยะเวลาในการ ที่เราจะย้ายข้าวโพดนะฮะตั้งแต่เราเพาะลงถึง ปลูกเนี่ยก็เฉลี่ยก็คืออยู่ที่สองสัปดาห์เนาะเพราะนั้นนะครับ ปริมาณอินทรีย์วัตถุหรือแร่ธาตุอาหารจากวัสดุเพาะกล้าตัวนี้ก็เพียงพอเนาะนะครับในช่วงสองสัปดาห์มันก็จะไม่เหลืองเนาะ ครับต้นเขาก็จะเขียวแล้วก็ย้ายปลูกถ้าเกิดปล่อยไว้เกินนี้นะครับเกินสองสัปดาห์เนี่ย ธาตุอาหารมันจะหมดแล้วก็ทำให้ต้นข้าวโพดก็ใบจะเริ่มเหลืองแล้วก็เริ่มแคะแกนเนาะ นะครับเวลาเราไปปลูกก็จะเจริญเติบโตช้านิดนึงนะเพราะนั้นเราก็ย้ายปลูกช่วง สิบถึง สิบสี่วันนะครับก็ไม่เกินสองสัปดาห์เนาะ นะครับก็จะประมาณนี้เนาะนะครับในการ ปลูกในการเพาะข้าวโพดนะครับเนี่ยก็ แต่ถ้าเราปล่อยไว้นานนะถ้าเราคุมไว้แล้วปล่อยไว้นานเนี่ยมัน มันต้นมันจะจะยืดเนี่ยอันนี้จะจะไม่ค่อยดีเนาะ นะครับเพราะนั้นเราก็ ประมาณสองวันนี้มันมันเริ่มโผล่ประมาณประมาณเนี้ย นะฮะเป็นเป็นเนี่ยถ้าสองวันจะประมาณนี้นะเวลาเราคุมไว้เนี่ยเริ่มเห็นขาวๆไหมเนี่ยมันยังไม่โผล่แบบนี้นะเราก็เอาออกมาเลย นะครับแล้วตัวอื่นมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะงอกเองนะครับเนาะตัวไหนที่ที่งอกช้าหน่อยมันก็จะมีงอกช้างอกเร็วนี่ขึ้นอยู่กับ ความชื้นที่เราลดน้ำแล้วก็ความแน่นเวลาเราเรากด นะครับเนาะมันก็เดี๋ยวมันงอกเองนะครับเนาะเนี่ย ประมาณ สองสามวันพวกนี้ก็จะโผล่พ้นหมด พวกมันเล็กๆนะครับแล้วสุดท้ายมันก็จะขึ้นมา เจริญเติบโตก็จะใกล้เคียงกันนะเวลาเราย้ายลงปลูกก็จะเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดมันมีต้นไหนที่มันเล็กเราก็แยกแถวต่างหากนะต้นไหนที่มันแบบ ถาดหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณไม่ไม่เกินไม่เกินสี่ห้าต้นเนาะเราก็ย้ายปลูกอีก อีกแถวหนึ่งต่างหากนะเหมือนเหมือนว่ารุ่นรุ่นเล็กนะครับเราจะไม่ปลูก พร้อมกันกับกับตัวโตเพราะว่าทั้งนั้นตัวโตต้นที่โตมันจะแย่งอาหารเพราะฉะนั้นนะต้นเล็กเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณแถวหนึ่งนะเฉลี่ยก็ไม่เกินร้อยต้นเนี่ยจากสิบห้าถาด จะจะได้อยู่ประมาณแถวหนึ่งพอดีเนาะเราก็ดูแลในแถวนั้นไปนะมันก็เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะต้นเล็กทั้งหมดมันก็จะเจริญเติบโตพร้อมกันทั้งหมดเลย นะครับส่วนอายุการเก็บเกี่ยวก็เฉลี่ยก็ใกล้เคียงกันเนาะนะครับเพราะเราเพาะวันเดียวกันถึงแม้ต้นเล็กต้นโตเจริญเติบโตอาจจะ อาจจะไม่ เขาเรียกอะไรมันตัวนึงต้นโตต้นเล็กแต่เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตก็จะเฉลี่ยก็จะ ใกล้เคียงกันคือ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วันเนาะ นะครับแต่ผมไม่ห่วงเพราะต้มขายเองนี่คือเราเราสามารถเลือกฝักได้ นะครับเนาะวันนี้ฝักนี้อ่อนไปแล้วก็ไม่เก็บก็คอยรอเก็บพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนะฮะมันก็เฉลี่ยไม่ต่างกันไม่เกินสามวัน นะครับข้าวโพดแต่ละรุ่นนะส่วนตัวนี้ก็คือเป็นมะเขือเทศราชินีนะครับเนี่ยมะเขือเทศราชินีก็ ใช้วิธีการเพาะเหมือนกันแล้วก็พริกเนี่ยฮะใช้วิธีการเพาะเหมือนกันหมดนะครับพวกมะเขือเทศราชินีพริกหรือฟักทอง นะครับหรือการเพาะต้นกล้า ต่างๆก็ใช้ประมาณนี้นะครับวิธีการเพาะแล้วก็วัสดุเพาะนี้สำคัญ นะครับเนี่ยก็คือของผมจะเน้นจอกหมักนะครับจอกหมักเป็นหลัก นะครับเพราะเรามีพวก จอกเศษผักตบชวาอะไรพวกนี้นะครับเราก็เอาขึ้นมาตากแห้งไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปหมัก นะครับใส่ดินลงไปหนึ่งส่วนใส่ปุ๋ยคอกลงไปหนึ่งส่วนแล้วก็จอกหมักเราก็ประมาณประมาณหนึ่งส่วนนะครับหนึ่งถึงสองส่วนก็ได้อันนี้มันมันไม่ได้ตายตัวเนาะนะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็คลุมไว้นะครับคลุมไว้แต่ส่วนมากผมหมักใส่ท่อ นะครับเพราะว่าใส่ท่อนี้มันจะง่ายกว่านะครับเนี่ยท่อ วงวงท่อซีเมนต์นะ เนี่ยวงเบาะตัวนั้นนะมันก็การดูแลจะง่ายนะครับ เวลาคลุมก็ง่ายรดน้ำง่ายแล้วก็เวลากลับกองก็ง่าย นะครับเนี่ยเวลาได้ออกมาก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยมันก็จะเป็น พอดีเลยเนาะนะครับ พอดีเลย อ่านะฮะ โอเคเสร็จแล้วก็เดี๋ยว โรยนะครับโรยแล้วก็
แล้ว
อ่าของผลิตเสร็จแล้วนะครับเนี่ยนะก็เดี๋ยวยกทับซ้อนกันนะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็รดน้ำแล้วก็คลุมไว้นะครับวันนี้ก็มาเพาะต้น ข้าวโพด ใช่ไหมผู้ดิต เอาฝากช่องหน่อยผู้ดิต
ช่องวิศวกรชาวนาครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย